คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าชีวิตของเราเหมือนจานชามที่ตกลงพื้น แตกออกเป็นเสี่ยงๆจนเหมือนไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิม บางครั้งเรารู้สึกว่ารอยแผลที่เราเผชิญในชีวิต มันทำให้เราหมดคุณค่าทำให้เราไม่อยากมองกลับไปอีกเลย แต่คุณรู้ไหมครับ ที่ญี่ปุ่นมีศิลปะโบราณที่สอนให้เราเห็นคุณค่าในรอยแผลเหล่านี้ ศิลปะที่ชื่อว่า Kintsugi ศิลปะแห่งการเปลี่ยนความแตกหักให้กลายเป็นความงดงาม ความเป็นมาของศิลปะ Kintsugi ศิลปะ Kintsugi หรือที่แปลว่าการเชื่อมด้วยทองคำ เกิดขึ้นในยุคศตวรรษที่ สิบห้า ในสมัยของโชกุนที่ชื่อว่าโยชิมาสะ อาชิคางะ วันหนึ่ง ชามชาที่เขารักและโปรดปรานที่สุดตกแตก โยชิมาสะรู้สึกเสียใจอย่างมาก และส่งชามใบนั้นกลับไปยังจีนเพื่อซ่อมแซม แต่เมื่อมันกลับมา มันถูกซ่อมด้วยโลหะธรรมดาแบบลวกๆ ซึ่งดูไม่สวยงามและทำให้ชามนั้นดูแย่กว่าเดิม ด้วยความผิดหวัง โยชิมาสะจึงหันไปหาช่างฝีมือชาวญี่ปุ่น เพื่อหาวิธีที่ไม่เพียงแค่ซ่อมแซม แต่ต้องทำให้ชามดูงดงามกว่าเดิม และนี่คือจุดกำเนิดของ Kintsugi แทนที่จะปิดบังรอยแตกช่างฝีมือชาวญี่ปุ่นกลับเลือกที่จะเติมเต็มรอยแตกเหล่านั้นด้วยทองคำแท้ โดยใช้ยางไม้ผสมกับผงทองคำเพื่อสร้างความงดงามให้กับชาม รอยแตกที่เคยเป็นจุดอ่อน กลายเป็นจุดเด่นที่สะท้อนถึงเรื่องราวและประวัติศาสตร์ของสิ่งนั้น มันไม่ได้เป็นแค่ชามธรรมดาอีกต่อไป แต่กลายเป็นผลงานศิลปะที่ไม่มีใครเหมือน ชีวิตของเราก็เหมือนกับชามใบนั้น บางครั้งเรารู้สึกเหมือนทุกอย่างพังทลาย เหมือนว่าเราแตกออกจนไม่มีใครสามารถซ่อมเราได้อีก แต่ศิลปะ Kintsugi สอนเราว่า ความล้มเหลวไม่ได้ทำให้เราหมดคุณค่า รอยแผลไม่ได้ทำให้เราดูแย่ แต่มันคือสิ่งที่ทำให้เรามีเอกลักษณ์ ปรัชญาของ Kintsugi คือความงดงามในความไม่สมบูรณ์แบบ Kintsugi ไม่ได้เป็นแค่การซ่อมแซมสิ่งของ แต่คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของสิ่งต่างๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดญี่ปุ่นที่เรียกว่าวาบิซาบิ ซึ่งแปลว่า ความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรถาวร แต่ทุกอย่างมีความงดงามในแบบของมันเอง แม้แต่ในความพังทลาย เหมือนชีวิตของเรา รอยแผลในชีวิตไม่ได้ทำให้เราดูอ่อนแอ แต่มันเป็นเครื่องหมายของความกล้าหาญ มันแสดงว่าเราผ่านอะไรมา และเรายังคงเดินหน้าต่อได้ ในชีวิตของเรา ไม่มีใครอยากแตกหัก ไม่มีใครอยากล้มเหลว หรือเผชิญหน้ากับความผิดพลาด แต่คุณรู้ไหมครับ ทุกครั้งที่เราล้มลง ทุกครั้งที่เรารู้สึกเหมือนสิ้นหวัง มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต ผมอยากเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งให้คุณฟังครับ เขาชื่อว่าโทมัส เอดิสัน ผู้ที่เรารู้จักในฐานะผู้ประดิษฐ์หลอดไฟ แต่ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ เขาล้มเหลวมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง มีคนเคยถามเขาว่า คุณรู้สึกอย่างไรที่ล้มเหลวถึงพันครั้ง เขาตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มว่า ผมไม่ได้ล้มเหลวถึงพันครั้ง ผมเพียงค้นพบ หนึ่งพัน วิธีที่มันไม่เวิร์ก นี่แหละครับคือสิ่งที่เราเรียกว่าการมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของคุณสิครับ ความล้มเหลวครั้งแรกที่คุณเคยเผชิญคืออะไร ตอนนั้นคุณอาจรู้สึกหมดหวัง รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ หรืออาจมองไม่เห็นทางออก แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณพบไหมครับว่า ความล้มเหลวนั้นทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น มันทำให้คุณเรียนรู้บางสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชีวิตของคุณ เหมือนกับศิลปะ Kintsugi ที่เปลี่ยนรอยแตกให้กลายเป็นความงดงาม รอยแผลในชีวิตของเราก็ทำหน้าที่เดียวกัน มันอาจเป็นความผิดพลาดในการงานที่สอนให้คุณรอบคอบยิ่งขึ้น หรืออาจเป็นความผิดหวังในความรักที่ทำให้คุณรู้จักรักตัวเองก่อนจะไปรักคนอื่น ทุกครั้งที่คุณแตกหัก อย่ามองว่ามันคือจุดจบ แต่จงมองว่ามันคือจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่สำคัญ คุณเคยลองมองรอยแผลในชีวิตของคุณอย่างลึกซึ้งไหมครับ รอยแผลที่อาจมาจากความล้มเหลว ความเจ็บปวด หรือความผิดพลาดในอดีต บางคนอาจมองว่ามันคือจุดอ่อนที่ต้องซ่อน หรือบางคนอาจอยากลืมมันไปตลอดชีวิต แต่คุณรู้ไหมครับ รอยแผลเหล่านั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราดูแย่ลง แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นตัวของตัวเอง เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน เหมือนกับรอยแตกในศิลปะ Kintsugi ลองนึกถึงเครื่องปั้นดินเผาที่ผ่านการซ่อมด้วย Kintsugi สิครับ รอยแตกที่ถูกเติมเต็มด้วยทองคำกลายเป็นจุดเด่นที่ทุกคนมองเห็น ชามใบนั้นไม่ได้บอกว่าฉันแตกหักมาแล้ว แต่มันบอกว่าฉันผ่านเรื่องราวที่สำคัญมา และฉันยังคงงดงามในแบบของฉัน ชีวิตของเราก็เหมือนกันครับ รอยแผลที่เราแบกมาจากอดีต ไม่ได้ทำให้เราไร้ค่า แต่มันคือสิ่งที่บอกว่าเราเคยเผชิญหน้ากับอุปสรรค และเราเลือกที่จะลุกขึ้นมาเดินหน้าต่อ ขั้นตอนที่หนึ่ง ยอมรับรอยแผลในชีวิต หลังจากที่เราได้เรียนรู้ว่า Kintsugi คืออะไร และความงดงามของรอยแผลในชีวิต เรามาถึงคำถามสำคัญครับ แล้วเราจะนำแนวคิดนี้มาปรับใช้กับชีวิตจริงได้อย่างไร เพราะการเปลี่ยนรอยแผลให้กลายเป็นพลัง ไม่ได้เป็นแค่ศิลปะ แต่มันคือการเดินทางของจิตใจและการกระทำ สิ่งแรกที่คุณต้องทำ คือการยอมรับรอยแผลในชีวิตของคุณครับ ไม่ว่ามันจะเป็นความล้มเหลว ความผิดหวัง หรือการสูญเสีย ลองถามตัวเองว่า ฉันพร้อมหรือยังที่จะมองมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เพราะการปฏิเสธรอยแผล หรือการพยายามซ่อนมันไว้ จะทำให้คุณติดอยู่กับความเจ็บปวดนั้น แต่เมื่อคุณยอมรับมัน คุณจะพบว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิด มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ลองเขียนรอยแผลในชีวิตของคุณลงบนกระดาษ ดูว่าคุณเคยผ่านอะไรมาบ้าง แล้วถามตัวเองว่า สิ่งนี้สอนอะไรฉันได้บ้าง ขั้นตอนที่สอง เติมเต็มรอยแผลด้วยความรักและการให้อภัย ในศิลปะ Kintsugi รอยแตกของชามถูกเติมเต็มด้วยทองคำที่เปรียบเสมือนความรักและความใส่ใจที่เราใส่ลงไป ในชีวิตของเรา รอยแผลที่เจ็บปวดก็สามารถเติมเต็มได้ด้วยการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น การมองตัวเองด้วยความรัก และการมองความผิดพลาดเป็นบทเรียน ลองพูดกับตัวเองครับว่า ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับทุกความผิดพลาดที่ผ่านมา และฉันพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เพราะเมื่อคุณให้อภัยตัวเอง คุณจะรู้สึกเบาขึ้น และพร้อมที่จะก้าวต่อไป ขั้นตอนที่สาม เปลี่ยนรอยแผลให้เป็นพลัง ลองนึกถึงความล้มเหลวครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณครับ ครั้งที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างแตกสลาย ถามตัวเองว่า ฉันจะเปลี่ยนสิ่งนี้ให้เป็นพลังได้อย่างไร บางครั้งมันอาจหมายถึงการเรียนรู้จากความผิดพลาด บางครั้งมันอาจหมายถึงการสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาจากสิ่งที่เคยพัง หรือบางครั้งมันอาจหมายถึงการแบ่งปันเรื่องราวของคุณ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น คุณรู้ไหมครับ หลายครั้งที่คนที่เคยผ่านความล้มเหลว กลายเป็นผู้ที่ช่วยเหลือคนอื่นได้ดีที่สุด เพราะพวกเขาเข้าใจความเจ็บปวดนั้น และพวกเขาเลือกที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นพลัง ขั้นตอนที่สี่ มองรอยแผลเป็นเอกลักษณ์ เหมือนกับชามใน Kintsugi ที่รอยแตกกลายเป็นจุดเด่น ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ รอยแผลในตัวคุณคือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่น อย่าพยายามเป็นเหมือนใคร แต่จงมองว่าคุณมีเรื่องราวที่ไม่มีใครเหมือน คุณคือผลงานชิ้นเอกที่เกิดจากทุกความเจ็บปวด ทุกความพยายาม และทุกการฟื้นตัว ลองคิดดูสิครับ ทุกครั้งที่คุณล้มลง คุณลุกขึ้นใหม่ได้อย่างไร ทุกครั้งที่คุณร้องไห้ คุณหายใจลึกๆ แล้วเดินหน้าต่อได้อย่างไร สิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่ทำให้คุณแข็งแกร่ง และรอยแผลเหล่านั้นคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณ คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณกำลังสร้างความงดงาม รอยแผลในชีวิตของคุณคือบทพิสูจน์ว่า คุณไม่ได้ล้มเหลว แต่คุณกำลังเรียนรู้ คุณไม่ได้อ่อนแอ แต่คุณกำลังเติบโต คุณไม่ได้แตกสลาย แต่คุณกำลังเปลี่ยนเป็นผลงานชิ้นเอก จงอย่ากลัวรอยแผลของคุณครับ เพราะมันคือสิ่งที่เล่าเรื่องราวของคุณ เป็นสิ่งที่บอกว่าคุณเคยผ่านอะไรมา และคุณกลายเป็นใครในวันนี้ คุณอาจเคยคิดว่ารอยแผลทำให้คุณไม่สมบูรณ์แบบ แต่แท้จริงแล้วมันคือสิ่งที่ทำให้คุณงดงามในแบบของคุณเอง ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นใหม่จากความเจ็บปวด คุณกำลังเติมทองคำแห่งความกล้าหาญลงในรอยแผลของคุณ ทุกครั้งที่คุณให้อภัยตัวเองและผู้อื่น คุณกำลังเติมทองคำแห่งความรักลงในหัวใจของคุณ และทุกครั้งที่คุณเดินหน้าต่อไป แม้ในวันที่ยากที่สุด คุณกำลังสร้างผลงานชีวิตที่ไม่มีใครเหมือน จริงๆ แล้วคุณคือ Kintsugi ที่งดงามที่สุดครับ